เป็นต้นไปปิดทางไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสั่งสอนภิกษุนะ นั้นภิกษุเป็นผู้สอนภิกษุณีฝ่ายเดียวพอพระเจ้าบอกอานนท์การมีภิกษุณีเนี่ยศาสนาอายุจะหายไปครึ่งหนึ่ง โยมถ้าระเบียบมันไม่เข้มงวดเนี่ยเอาผู้หญิงกับผู้ชายมาอยู่ในอาวาสเดียวกันเนี่ยเละ เรียบร้อยเพราะนั้นแม้แต่การส่งจีวรให้กันเนี่ยนะ ภิกษุกับภิกษุณีผู้เจ้ายังปรับอาบัตินะ ปรับอาบัติเพราะอะไรไม่ได้ปรับเพราะว่าส่งมือต่อมือนะอ่าแบบมาตุคามอย่างนี้นะไม่เป็นไรไม่ใช่อาบัติเพราะตรงนี้ อาบัติเพราะว่า ไม่ใช่เป็นของแลกเปลี่ยน นะ หรือภิกษุณีนั้นมิใช่ญาติ นะอยู่ในอาวาสเดียวกันด้วยกันเนี่ยก็อาจจะมีความเอื้ออาทรกันตัดเย็บจีวรให้กันยื่นส่งให้กันอะไรอย่างนี้อ่ะ ไม่ได้ละเห็นนะผู้เจ้าป้องกันไว้หมดคือมองรู้หมดว่าอาการจิตคนเนี่ยจะเอื้อเฟื้อกันเอื้ออาทรกันมันจะมีอาการยังไง ภิกษุ ไม่มีอะไรภิกษุณีไม่มีอะไรมันจะออกทางไหนมันจะออกทางบริขาร จีวรให้บาตรกันให้อะไรต่ออะไรนี่ กิเลสพระก็จะออกทางนี้ เสนาสนะดีๆบาตรดีๆนะจีวรดีๆอย่างนี้ นี่ทางออกของกิเลสของนักบวชนะพระเจ้าก็จะรู้หมด บัญญัติห้ามไว้ แปดข้อนี้นางภิกษุณีพึงเคารพรักษานับถือบูชาโดยไม่ละเมิดตลอดชีวิตนี่เรื่องภิกษุณี นั้นการบวชภิกษุณีมีได้ไม่ได้ผิดอะไรทำให้ถูกต้องตามวินัยละกันเพราะผู้เจ้าบัญญัติแล้วก็คืออากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล